อันนี้เป็นทางคนย่างเนาะหรือว่าทางขี่รถถีบก็ได้เนาะใครมาเที่ยวนครปากเซต้องมาขึ้นภูสาเหล้าพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มาขึ้นภูสาเหล้าถือว่าบ่มาฮอดนครปากเซภูบาเจียงทางไหนก็ทางนี้บ่
ผู้เจียง
แม่นล่ะ
ผู้ผู้เขาผู้
อันนี้ภูมาลงหรอวะ
บ่
ที่เราเห็นในภูบาเจียง
บ่บ่เจียงเลย
มันหมายความว่าในสาเหล้าขี้เหล้าบ่แล้วเราบ่เข้าใจ
ที่เราขั้นเบาแต่ปฐมโบราณเนาะเพราะว่าหลังจากนั้นนั้นมีการใส่นางมาโลกบาเจียง มาก็มาใส่เหลามาก็มาเทเหลาอยู่นี่มันว่ามีแต่ซาเหลาว่าซั่นซะ
อืม เสียใจเนาะ
เออความเสียใจ
เสียใจว่านางมาลงหันแต่งงานไปแล้วสบายดีพี่น้องหมดสุขทุกคนว่าสอนกำลังย่างไปพาพี่น้องไปเบิ่งขัวข้ามน้ำคลองระหว่างนครปากเซหาเมืองโพนทองเนาะแล้วก็จะไปขึ้นวัดภูสาเหล้าเนาะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งที่มีชื่อเสียงของนครของเมืองโพนทองเนาะแขวงจำปาสักฝั่งเบื้องนั้นจะเป็นเมืองโพนทองนะพี่น้องนะฝั่งเบื้องนี้จะเป็นนครปากเซเนาะด้านหน้าก็เป็นโรงแรมจำปาสักแกรนด์เนาะทางทางพ่อค้าแม่ค้าขายขนมขายมะพร้าวขายน้ำมะพร้าวเนาะตอนนี้กำลังสิฮอดขัวแล้วพี่น้องขัวลาวญี่ปุ่นเนาะเอาซอนชื่อได้นะเขาเจ้าสร้างเมื่อประมาณปีสองพันแหละหรือเช้ากว่าปีแล้วพี่น้องผมชื่อว่าพิษประมาณนั่นแหละขัวข้ามน้ำของระหว่างนครปากเซหาเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเนาะบรรยากาศดีขนาดยามแลงเนาะมื้อนี้อากาศบ่ร้อนอบอ้าวเนาะเพราะว่าตอนบ่ายหามีมีฝนตกเนาะบรรยากาศพี่น้องเอาเลาะมาเที่ยวคนเดียวเนาะคือเก่าบ่มีหมู่มานำเนาะบรรยากาศขัวอยู่ที่นครปากเซจะสามารถเหลียวเห็นฝั่งอ่าตัวเมืองนครปากเซเนาะที่เพิ่นกำลังก่อสร้างกันเจือนอยู่เนาะอยู่บริเวณขัวแห่งนี้ยามแลงก็สิมีชาวเมืองนครชาวนครปากเซพากันมาย่างออกกำลังกายมาแล่นลิ้นเนาะเดี๋ยวมาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศธรรมชาติเนาะของสองฝั่งแม่น้ำของเนี่ยสามารถเหลียวเห็นวิวนครปากเซ
เออ
อันนี้เป็นทางคนย่างเนาะหรือว่าทางขี่รถถีบก็ได้เนาะเส้นทางเส้นนี้เนาะจะเป็นเส้นเป็นเส้นทางทะลุฮอดชายแดนชายแดนลาวไทยวังเตาซองเม็งอยู่กลางน้ำของก็สิมีชาวประมงเนาะพากันหาปลาแล้วก็เอาปลามาขายอยู่ตลาดนครปากเซหรือว่าตลาดดาวเฮืองเนาะสาวออกกำลังกายเนาะเป็นฝั่งเมืองโพนทองเนาะแขวงจำปาสักคือกันภูอยู่ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นแม่นภูสาเหล้านะพี่น้องภูสาเหล้าอยู่เทิงเทิงอยู่เทิงภูจะมีวัดวัดภูสาเหล้าแล้วก็จะมีพระพุทธรูปใหญ่ประดิษฐานอยู่ทางเทิงภูเนาะเวลาเราขึ้นไปเทิงไปเทิงยอดเอ่อยอดภูจะสามารถเหลียวลงมาเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินครปากเซได้อย่างอ่าสวยสดงดงามนะพี่น้องเลยไกลที่สุดข้ามขัวที่สุดแล้วพี่น้องสองฝากฝั่งนครปากเซในเมืองโพนทองเนาะนครปากเซเรากำลังพัฒนาเนาะเป็นกำลังเฮ็ดกันเจือนเฮือนซานบ้านซองตึกอาคารเนาะกำลังเกิดขึ้นป่านดอกเฮ็ดพี่น้องเลยตอนนี้บ่าวสอนยางมาฮอดตีนภูสาเหล้าเนาะสิพาพี่น้องขึ้นไปยางเลาะเบิงชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติบรรยากาศทางเทิงเนาะอันนี้เป็นตีนเขาตีนภูสาเหล้าจะมีบนฝากรถมีร้านขายขายน้ำขายอีสานร้านอาหารก็มีเนาะตีนภูนี่เป็นทางขึ้นเนาะน้ำอ้อยจอกอะไรไหม
ห้าพัน
จอกห้าพันสิมีร้านขายน้ำส้มน้ำหวานมีร้านขายตามร้านอาหารเนาะขายปิ้งขายจีอยู่ทางตีนภูสาเหล้าทางขึ้นนะขึ้นไปย่างเลาะมันก่อนเนาะพี่น้องถ้าใครมีรถใหญ่ก็สามารถเอาขึ้นได้เนาะนี่อันนี้เป็นทางรถใหญ่เนาะผู้ใดมักผจญภัยก็ย่างขึ้นเนาะมีหลายขั้นน่าจะฮอดสองร้อยกว่าขั้นนะพี่น้องบ่แน่ใจเนาะ ทางขึ้นเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปพญานาคหัวพญานาคเนาะงามงามสาวนครปากเซก็สิพากันมาออกกำลังกายตอนแรกเนาะเป็นการออกกำลังกายขาพี่น้องเลย ชันขนาดได้พี่น้องนะชันอีหลีไผบ่มีแห้งขึ้นบ่ได้ละเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วพี่น้องนี่ไผมาเที่ยวนครปากเซต้องมาขึ้นภูสาเหล้าพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มาขึ้นภูสาเหล้าถือว่าบ่มาฮอดนครปากเซโอ้ชันขนาดพี่น้องเลยว้าสุดยอดจริงๆพอแล้วขั้นหนึ่งพี่น้องยังอีกขั้นหนึ่งเนาะนี่รอบสุดท้ายเนาะโอ้ปามาซันเลยโอ้โตขึ้นอีกขึ้นอีกหน่อยนึงก็วิทย์แล้วพี่น้องเลยวิทย์ด่านที่สองแล้วพี่น้องเลยนี่อีกด่านที่สามด่านที่สามบซันมาได้เนาะเหือแตกเหือแตนพี่น้องหัวเขาลอยเลยคอมาเมื่อยไรบ่มีแห้งขึ้นบ่ได้คือสะเหล่าผู้ที่สูงชันพอสมควรนะพี่น้องยังอีกสองสามขั้นพี่น้องด่านนี้ก็บ่สูงปานใดคอยขึ้นเอาพี่น้องเลยโอ้เมื่อยเมื่อยกว่าขึ้นธาตุภูสีอยู่หลวงพระบางอีกยังยังพี่น้องยังยังบ่ฮอดจุดหมายเนาะใครได้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดทางอันเฮ็ดทันใดขึ้นไปเนาะผู้คนจีดใกล้สิฮอดชั้นเทิงสุดแล้วพี่น้องเห็นพระพุทธรูปใหญ่แล้วเนาะโอ้หน้ากำหน้าแดงพี่น้องขึ้นภูสะเหล่าเมื่อยกว่าขึ้นธาตุภูสีอีกเนาะพอได้ทางขึ้นมาพี่น้องสูงชันภูสะเหล่านะก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับตำนานเรื่องท้าวบาเจียงกับนางมะโลงมาสอนก็บ่ฮู้หลายปานใดเนาะฮู้แต่ว่าหลังจากที่อันท้าวบาเจียงที่ฮู้ข่าวว่านางมะโลงได้แต่งงานแล้วท้าวบาเจียงเสียใจหลายเลยทอกเหล้าทอกเครื่องมั่นของขวัญนั่นแหละที่จะไปให้นางมะโลงอยู่ภูหน่วยนี้ ก็เลยจะเป็นที่มาของคำว่าภูสะเหล่า ส่วนว่าตำนานเรื่องจะเป็นอะไรนะพี่น้องติดตาม ลองหาข้อมูลเอาเบิ่งเนาะ ขึ้นมานี่จะเร็วสามารถเลี้ยวเห็น ตัวเมืองนครปากเซได้เนาะ ฮอดพุทธรูป องค์ใหญ่แล้วเนาะ ฮอดจุดชมวิวแล้วพี่น้องเลย มาฮอดจุดนี้จะสามารถแนมเลี้ยวเห็น วิวทิวทัศน์นครปากเซได้อย่างสวยงามเลย ผู้ที่ สามารถเลี้ยวเห็นครัวแล้วก็ ตึกอาคารเฮือนซานบ้านซ่อง แต่ละมื้อก็จะมีแขกนักท่องเที่ยวนะพากัน เอ่อมาสักการะบูชามากราบไหว้อย่างบ่ขาดเนาะ สบายดีพ่อขอถามในอันผู้บาเจียงทางใดก็ทางนี้บ่
ผู้เจียง
แม่นเหรอ
ผู้ผู้เจียง เขาผู้เจียง
อันนี้ผู้มาลงเหรอวะ
บ่
ที่เราเห็นในผู้บาเจียง
บ่บ่เจียงเลย
อ่ะผู้ผู้มาลงเลยสะ
บ่ลงผู้
เอ้าเอาเว้าผิดแล้วซะนะ <laughs>
ผู้มาลงเขาสิเลี้ยวขึ้นไปทางทางนี้มันสิได้เห็นแม่นทางจำปาสัก้
อยู่ทางล่างนี่เนาะ โอ ย
เพราะว่า
ผู้บาเจียงเนาะ
ผู้บ่เจียง ทางนั้นน่ะแม่นเพิ่นผู้กลางเฮือน
โอ้อันนั้นบ่
แม่นสายของ
โอ้
มันสิขึ้นผู้กลางเฮือนสิขึ้นไปใส่ ขั้นตะเกียนขึ้นไปใส่ทาง แต่แต่ถ้าปากซองหาหน้ามามามาจบอยู่นี้
โอ้
ปากซองหาหน้าเฮาสิมาจบเพียงผู้นี้มาสุดนี้
โดยโดยโดย
อยู่เมืองสนะสมบูรณ์ แม่นผู้ว่าเจียง
ผู้บาเจียงเนาะ คล้ายๆคือคนนอนนอนเสียชีวิตเนาะ เป็นตำนานของอัน เรื่องท้าวบาเจียงกับนางมะโลงเนาะ อันนี้มันผู้ซาเล่าเนาะ
ผู้สะเดา
มันหมายความว่าในซาเล่าขี้เหล้าบ่หรือเฮาบ่เข้าใจ
ที่เราขั้นเบาแต่ ปฐมโบราณเนาะ
โดย
เพราะว่า หลังจากนั้นมีการใส่ นางมาโลก ท้าวบาเจียง มาก็มาใส่เหล้า มาก็มาเทเหล้าอยู่นี่มันว่ามีแต่ซาเหล้าว่าซั่นซะ
อืม เสียใจเนาะ
เออความเสียใจ
เสียใจว่านางมะโลงหั่นแต่งงานไปแล้ว
เออ เออ ว่าบ่บ่สมกับความฮักความมัน ตีว่าเราเป็นขาหูตึงนี่ของพวกนี้มันเป็นเป็นชน้ชาติ
โอ โดยโดยโดย
อืม
ก็เลยถอกเหล้าถอกกันเครื่องมั่นมีหยังทิ่มลงนี่เนาะ
เออ เออที่โลก
โดยโดยโดย
ว่าเพิ่นเฮ็ดตำนานไว้
แล้วก็ตามเรื่องเลยกั้นใจตายอยู่ทางอายุอยู่หั่นเนาะ
แม่น
อ่ากั้นใจตาย เข้าใจแล้วพอแล้ว ใช่ละเลาะขึ้นเพิ่งขึ้นเทิงก่อนเอาลงไปนี่ไกลบ่อันเฮายางลงนี่
โอ้ย มันก็
ขึ้นไปด้านเทิงแม่นวัด เป็นวัดวัดภูสาเหล้า มาตั้งอยู่เทิงภูเนาะ แขกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ทางจำปาสักเนาะ เกือบทุกคนต้องมาขึ้น ภูสาเหล้าหรือว่ามาชมวิวอยู่ภูสาเหล้านี่เนาะ อย่างเลาะเบิ่งจักหน่อย บรรยากาศวัดภูสาเหล้าประมาณนี้เนาะพี่น้องเงียบสงบ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ใกล้สิค่ำแล้วเราสอนที่ ขออนุญาตย่างลงกลับเนาะ ไปหาบอนพัก อยู่ทางด้านลุ่มเนาะ พระรูปองค์ใหญ่ขนาด เอาเลี้ยวมาแต่นครปากเซจะสามารถเห็นเนาะ นี่ก็แม่นภาพบรรยากาศอยู่ที่ภูสาเหล้า วันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องขึ้นมาเลาะมาเที่ยวมาชมวิวทิวทัศน์ นครปากเซยามแลงเนาะ สำหรับคลิปนี้มานี้บ่าวสอนขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงส่งมาเงินคำร่ำรวย สบายดี